ฝนเซาตกอะเด้อจ้าเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าจ้า มาคนเดียวเด้อมื้อนี้ มันนี่มีหยังอยู่ แต่ว่ามาสวยจักหน่อย มื้อนี้ดอกเห็ดมันโผล่แล้ว มันเลยหาง่ายจ้ะ แม่นบ่นี่ นุ่นๆ นี่ โอ้ย ดอกงามเลยเพื่อนเอ้ย มึงดู เก็บเอาสามมื้อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิวายแล้วล่ะ ดอกงามงาม มันเหยียบแล้วบ่เพื่อนเอ้ย เหยียบอีหลีเลย เหยียบเลย ขึ้นเด้อเพื่อนๆ นี่ ดอกน้อยๆ นี่ นี่ เอาที่เหลือตาเจ้าของ อยู่ใกล้ทางรถเด้อเพื่อนๆ บ่ได้อยู่ไกลดอก บ่กล้าเข้าไปลึก แต่มาผู้เดียวบ่กล้าเด้อพี่น้อง งามอีหลี ดอกงามๆ เด้อพี่น้อง นวลทางเลย แหน่ ข่อยเหยียบมัน เดี๋ยวก่อน ข่อยหาแนวปกเสื้อไว้ก่อน มองเห็นข่อยบ่ ดอกงามคัก มึงดู พุ้นดอกหนึ่ง งามคักเนาะพี่น้องเอ้ย พุ้นดอกหนึ่งเห็นบ่พุ้น เดี๋ยวลงไปเอา เอาดอกนี้ก่อน โอ้ย อัดดอกนี่แหม มาซุมื้อก็บ่เห็นเด้ เพื่อนเอ้ย โอ้ย ตกกระจาย ตกกระจายขี้กะกือ ตกกระจาย ดอกนี่มันไกลทางเอาซะดอก เพื่อนดอกนี่แหม ดอกงามคัก เสียงผู้ใดขับรถมากระโดด ผู้ใดผิดกันกับลูกกับเมียมาเนาะ <laughs> โอ้ย มันสั้นเพื่อนๆ ดอกงาม ดอกน้อยๆยังมีอยู่เด้อ เอาซะซ้ำนี่ เพราะว่ามันโผล่มองเห็นเลย ในเงาไม้อันนั้น ปิดไว้ก่อน ดอกงามๆ มันบังอยู่เด้ บ้านนี่ บ่เห็น เก็บไปทั้งขาแล้วเพื่อนๆบ่ต้องตกใจเด้อ ยายกานล้างแล้วก็สิเอามาเทไว้คือเก่า เอาน้ำล้าง เชื้อล้างมาเทไว้คือเก่าเด้อจ้ะ กะซั้นปีหน้าเฮาสิบ่ได้กิน มันก็สิเบิดไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาบ่อนุรักษ์ไว้ เฮ็ดแบบนี้ทุกปี ฝนตกยุงก็หลาย มันบังดีแฮงเนาะ ย่างกายมาแล้วเด้ ดีบ่เหยียบ ตั้งสองดอก เพิ่นบังดีแฮงคัก นี่เพื่อนๆ พุ่นดอกหนึ่ง เห็นแล้ว ได้หลายเติบเลยเด้ ได้หลายเติบเลยเด้อ เดี๋ยวดอกนี่ก็สิเอาเลย ดอกใหญ่ งามคักเนาะเพื่อนๆ เห็ดกอ หน้าแดงหน้าขาว โอ้ย งามคักแท้ บอกเอ้ย สามดอก เห็นบ่ นั่น สี่ดอก ห้าดอก งามคักเนาะ งามอีก โอ้ย สูงแท้ มันอยู่สูงเด้อ เดี๋ยวใส่กระตา ดูเพื่อนๆ งามคักงามแน่ ดู งามอีหลี งาม เหลืออีกอยู่เด้นี่ นะ ดอกนี้เอาได้แล้ว กล้องกับอันคนมือเก็บ เอาสักก่อน หม่องนี้ห้าดอกเลยเพื่อนเด้อ ดอกน้อยๆ จังซี่แหละแกงแซ่บ ดอกน้อยๆ ก็บาน พี่น้อง ข้อยได้หลายคักกะเด้อมื้อนี้พุ้นน่ะ งามคักบ่ หลีอยู่หม่องนี้เลย ตุ่มพะวูเลย หลีปานใดก็เห็นเด้อ พุ้นน่ะ ดอกงามปานนี้ ดอกน้อยๆ ก็เอาได้อยู่ ป๊าด ข่อยบ่เห็นมึงดู เกือบกะคุตั้งเด้อพี่น้องเอ้ย เกือบเอากะคุตั้ง บ่เห็นเด้นี่ เฮ้ย สามดอกหัวพุ้นน่ะ สามดอกพุ้นน่ะ สามหัวพุ้นน่ะ เว้าก็บ่ถืก เห็นเห็ดงาม งามคักเนาะพี่น้อง มึงดู งามอีหลีเห็ด มื้อนี้ยายกานกะหมานคือเก่า มีแต่ดอกงามๆ ดอกบานอยู่ ดอกงามคัก ทึงหนาทึงใหญ่ ก้มหาเห็ดว่าบ่ปวดแอว ข่อยบ่เชื่อเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ หม่องนี้แหม สี่ดอกเลย เห็นบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้น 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นอีกแล้ว พุ้นดอกหนึ่ง สามดอก ติดกันเลย โอ้ย หัวสักกระเทียมซะเนาะ โอ้ย ดอกนี้เน่าเลยเด้เพื่อน เน่าก็ใส่ได้อยู่ เป็นนึ่ง นึ่งแล้วใส่ช่องฟรีซไว้ โอ้ย มื้อนี้เฮาคือหมานคักแท้อีพ่อ แม่หมายบ่ได้มานำ ข่อยบ่ได้เคลียร์ซื่อๆ เด้พี่น้อง คนข่อยเคลียร์จั่งซี้เลย ดอกใดก็เก็บดอกนั้น บ่เคลียร์เด้อ บ่มีคนมาดอกพี่น้อง เพราะว่าอัน เขาเจ้าว่าฝนเซาตกแล้วเห็ดบ่ออก ที่ไหนได้ข่อยมาเอาสามมื้อแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ งามแท้ เอา ตั้งไว้ก่อน นี่แหม นี่แหม โอ้ย โอ้ย งามแท้เนาะ นี่ อีพ่ออีแม่เอ้ย งามคักแท้ ไปใส่คุ ปวดแอวเด้อ ก้มหาเห็ดนี่พี่น้องเอ้ย มันข่อยเหยียบหรือมันจั่งใด มันบ่ทันได้โผล่ <laughs> ดอกงามเนาะ พอเห็ดอันนี้ออกเบิดแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยเห็ดถ่านข่อยก็สิออกเด้อเพื่อน เห็ดถ่าน สองดอก บักใหญ่ อันนี้เห็ดกอขาวเด้อเพื่อน ที่เก็บเมื่อกี้นี่เห็ดกอแดง กลับแล้วเด้อ กลับแล้วจ้า โอ้ย สิกลับยังมาเห็นดอกงามอีกอยู่ งามคัก สิกลับแล้ว เห็นอยู่หม่องจอดรถ เอาได้บ่ล่ะ โอ้ย บ่เอาแล้วเพื่อน เอาบ่ได้ โอ้ย เอาได้ดอกน้อยๆ นี่ นู่น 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 โอ้ย ว้าย คือดอกใหญ่คักแท้ เนี่ย ดอกหนึ่ง กล้องข่อยก็หมุนเลยเด้อบาดนี้ หมุนนำเห็ด โอ้ย เกือบเฒ่าอีพ่อเอ้ย หม่องนี้ข่อยบ่ได้ขึ้นมาเมื่อวานนี่ หม่องนี้ข่อยบ่ได้ โคนนี่ข่อยบ่ได้เข้ามาเบิ่ง ว่าเป็นโคนจอดรถ โอ้ย เสียดายเด้ พอไปล้างก็สิเปื่อยเบิด หลายดอกอยู่เด้เพื่อน มึงดูพุ้นน่ะ เต็มถังข่อยพอดีล่ะ เดี๋ยว บ่สต็อปดอก เก็บโลด กำลังสิกลับ เมื่อวานหม่องนี้ข่อยบ่ได้มาเบิ่งเด้อเพื่อน เฒ่าเบิดเลย มึงดู แต่เห็ดเฒ่า เดี๋ยว ล้างบ่ได้ข่อยก็สิเอามาเทใส่ป่าคือเก่านั่นล่ะ เป็นเชื้อคือเก่า เกือบข่อยบ่ลงมา เกือบข่อยบ่มาเบิ่งหมู่เจ้าว่าจั่งใด เดี๋ยวหม่องนี้นับเด้อ หม่องนี้นับเด้อ สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ โอ้ ตก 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 เจ็ด แปด เพื่อน หัวหลุดจ้ำ เก้า 10 11 12 มันสั้นเด้อ ถ่ายบ่ให้เห็น 12 ดอก 13 ดอกจุ่มนี่ เอ้ย งามคักแท้ งามคักอีหลี แค่นี้เด้อเพื่อนๆ เสียงหมาเห่าแล้วคนมาเลย กลับแล้วเด้อ กลับแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม เป็นหมู่ให้กำลังใจยายกาน ขอบคุณหลายๆจ้า เอา ว่าแม่นข่อยเหยียบแล้วบ่ ห่วย คือบ่ได้ปิดคลิปจักเทื่อ <laughs> นี่ เต็มคุถังเลย เฮ้ย